รายการ New World โดยทนง ขันทอง และวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 MHz Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันพุธที่จะถึงนี้ก็ถือได้ว่าจะเป็นวันที่สำคัญนะครับ นัดชี้ชะตาของอนาคตของยูเครน ว่าวิกฤตยูเครนเนี่ยจะสามารถแก้ไขลุล่วงไปได้หรือเปล่า เพราะว่าจะมีการประชุมระดับ ผู้นำสุดยอดนะครับ 4 ชาติอันประกอบด้วย รัสเซีย ยูเครน เยอรมัน และก็ฝรั่งเศส จะบินไปประชุมกันที่ เมือง มินส์นะครับ กรุงมินส์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเบลารุส อดีตเคยเป็น ประเทศบริวารของ สหภาพยุ รัสเซีย
ค่ะ
ก็ผู้นำก็ต้องไปตกลงกันว่าจะเอายังไงกันแน่กับแผนสันติภาพของยูเครน ถ้าหากว่าไม่มีแผนสันติภาพของยูเครน ก็หมายความว่าสงครามในประเทศนั้นจะดุเดือดและก็รุนแรง มากยิ่งขึ้น คุณวัชรารู้ไหมตัวเลข ที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงเนี่ยเนื่องจากวิกฤตการณ์ยูเครนเนี่ยเสียชีวิตไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้
รู้ตัวเลขหรือเปล่า
ไม่อยากคาดเดาเลย
<laughs> เอาให้ตัวเลขกันแล้วกันนะ
ค่ะ
ทางการที่ออกมาบอกว่า 5,000 กว่าคนที่เสียชีวิต
ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับนี่คือตัวเลข ที่ได้มาจากฝ่ายหน่วยข่าวกรองของเยอรมันแล้วก็มีการเผยแพร่ในสื่อของเยอรมันนะครับบอกว่าตายไปแล้ว 50,000 กว่าคน
ค่ะ
โหดมากๆนะครับ
อืม
เสียชีวิตหนักเลยทั้งฝ่าย รัฐบาลนะครับซึ่งเราเรียกว่าเคียฟนะครับเคียฟคือเมืองหลวงของยูเครนฝ่ายเคียฟกับฝ่าย กบฏหรือว่าฝ่ายที่ต้องการอิสระหรือว่าแยกดินแดนออกจาก ยูเครนนะครับเนื่องจากว่าไม่พอใจที่เคียฟเนี่ย ดำเนินนโยบายเอาใจออกห่างคือต้องการที่ไปเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปรวมทั้งต้องการที่จะเป็น สมาชิกของ องค์การนาโต้ด้วยนะครับซึ่งเป็น องค์การทางด้านทหารก็ไม่เห็นด้วยก็เลยมีการ รบพุ่งกันมา ปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็หาข้อ ยุติไม่ได้
ค่ะ
ล่าสุดมาเนี่ย มีพัฒนาการที่น่าสนใจเพราะว่าช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนาง แองเกลาแมร์เคิลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมัน และนายฟรองซัวโอลองประธานาธิบดีของฝรั่งเศส บิน บินเข้ากรุงมอสโกเลย
ค่ะ
ไปเจอวลาดิเมียร์ปูติน
อืม
ที่วังเครมลินเลย3คนคุยกันปิดห้อง
ค่ะ
ว่าจะเอายังไงกับอนาคต ของยูเครนนะครับเพราะว่าทางรัสเซียขู่มาแล้วว่าถ้าหากชาติใด ให้เงินและก็ให้อาวุธสนับสนุนรัฐบาลเคียฟในการรบกับกบฏ ถือว่าชาตินั้นเนี่ย ประกาศสงครามกับทางด้านรัสเซียด้วย
ค่ะ
เพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะว่า ฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลเคียฟเนี่ยมี ชาว ยูเครนเชื้อสายรัสเซียเป็นจำนวนค่อนข้างที่จะมาก
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาก็มี คนรัสเซียนะครับหลายพันคนในอาสา เข้ามาในประเทศยูเครนเพื่อจะรบปกป้อง กลุ่มคนพวกนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งที่อยู่แคว้นทางด้านตะวันออกของประเทศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะครับก็เรียกโดเนสแล้วก็ลูกันส์เนี่ยฮะซึ่งมี ชาวรัสเซีย ชาวยูเครนเนี่ยเชื้อสายรัสเซียค่อนข้างที่จะมากเพราะเองถ้าหากว่ามีการขนอาวุธมาเนี่ยนะจากต่างชาติมาให้รัฐบาลเคียฟ เข่นฆ่า คนยูเครนเชื้อสายรัสเซียด้วยกันก็ถือว่าเป็นการ ประกาศสงครามกับทางด้านรัสเซียนะครับนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยพูดออกไปนะฮะทำให้จุดยืนของทางด้านเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ย เป๋ไปหน่อยนะเดิมทีเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งขันนะในการที่จะ
ค่ะ อืม
ช่วยเหลือเคียฟนะ ทีนี้ทางเยอรมันเปลี่ยนไปละแล้วก็ฝรั่งเศสก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับทางเยอรมันบอกว่าจะไม่ส่ง อาวุธสนับสนุน
ค่ะ
รัฐบาลยูเครนรวมทั้งฝรั่งเศสด้วยเหลือแต่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองท่าทีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงเป็น ท่าทีที่เป็นเหยี่ยวมากๆนะครับ hawkish เขาเรียกว่า hawkish stance นะฮะ ก็คือทั้งนายจอห์นเคอรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายโจไบเดน รองประธานาธิบดี นายแอชตันคาร์เตอร์ซึ่งเป็น ว่าที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย รวมทั้งประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยเนี่ยมีทีท่านะฮะที่ต้องการที่จะส่งอาวุธไปสนับสนุนเคียฟในการทำสงครามกับรัสเซีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองแม่มาถึงจุดที่ วิกฤตมากๆเลยว่า กลางสัปดาห์นี้ในวันพุธเนี่ยจะออกหัวเรื่องออกก้อยครับคุณวัชรา
ค่ะ คาดเดา ลำบากไม่รู้ว่าสี่ผู้นำที่มาเจอกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วขาดผู้นำไปคนหนึ่งนะคือประธานาธิบดีบารักโอบามาเพราะว่าส่งตัวแทนมาจริงๆแล้วระดับผู้นำเขาควรจะต้องมาแต่เที่ยวนี้ส่งโจไบเดนแล้วก็มี ทาง รัฐมนตรีต่างประเทศของเขามาด้วยก็เลยไม่รู้ว่าแล้วจะจบลงกันได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือว่าสถานการณ์ไม่ได้ลดลงความรุนแรงไม่ได้ลดลงเมื่อเช้าเพิ่งดูข่าวเห็นว่า จริงๆแล้วคนยูเครนเนี่ยเขาขับรถเข้าคิวเลยนะหนีสงครามเรียกว่าสงครามใน กลางเมืองในบ้านเขาก็ได้ทยอยไปทางไหนทยอยไปเข้าทาง รัสเซียหมด
อืม
ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะปลอดภัยเขาบอกมีอยู่เมืองเมืองหนึ่งนะคุณทนงเป็นเมืองเล็กๆมีชาวบ้านอยู่เนี่ยประมาณสัก 25,000 คนปรากฏว่าอพยพไปหมดเลยปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
แทบจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว
แทบจะกลายเป็นเมืองร้างแล้วก็ ภาพของบ้านเมืองที่ถ่ายมาเนี่ยมันเหมือนซากปรักหักพังอะ
อืม
เหมือนกับว่า ไม่รู้ระเบิดยิงมาจากไหนบ้างอะไรยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เกิดแค่เรื่องปัญหาการเมือง ที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองข้างใน คนอพยพหนี แต่ปัญหาเศรษฐกิจของยูเครนนี่ก็เรียกว่าพูดกัน ไม่จบอีกยาวเลยว่าสถานภาพแบบนี้เนี่ยยูเครนจะอยู่กันยังไงทุนสำรองนี่เข้าใจว่าไม่น่าจะเหลือแล้ว
อืม
นะคะ
ทองคำที่เคยมีไปไหนหมดแล้ว
ทองคำที่เคยมีนี่อุ้ยหายหมดไปตั้งนานแล้ว
ถูกใครปล้นไปมือดีฉกไปแล้ว
<laughs> เห็นว่ามีคนฉกไปยังหาใครจับมือไม่ได้ว่าใครเป็นคนเอาไป แล้วเมื่อกี้คุณธนงบอกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยมีประมาณ 50,000 กว่าคนแต่ว่าทางประธานาธิบดีโปโรเชนโกบอกว่ามี 5,638 คน ที่ถูก สังหารในยูเครน
อืม
ในช่วงที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่สิ่งที่
อืม
โปโรเชนโกเนี่ยออกมาก็คือว่าเศรษฐกิจของยูเครน ย่ำแย่ที่สุด
อืม
ผลผลิตก็คือ output เนี่ยหายไป 20% ภายในช่วงเวลาจริงๆเราแค่จำได้ว่ามันสักช่วงปลายปี
อืม
2013 มั้ง
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่เกิดเรื่องนี้ก็ปีเศษๆเท่านั้นเอง
อืม
หายไป
GDP หายไปเลย
20%
1 ใน 5
ใช่ แล้วถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์สู้รบอย่างนี้ต่อไปเนี่ยรถถังที่ต้องใช้น้ำมันวิ่งในที่สุดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาวิ่ง
ครับ
ถ้าไม่มีเงินจ่ายซื้อน้ำมันเนี่ยใครก็จะให้มา
ครับ
ขับเคลื่อนนี่คือสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองสังคมในยูเครน
ครับ ก็ สายตาของผู้คนทั่วโลกจะจับตาไปที่ กรุงมินสก์นะครับของเบลารุสในวัน พุธที่จะถึงนี้นะครับพุธที่ 11 กุมภาพันธ์เมื่อผู้นำของ สี่ชาติอย่างที่ผมบอกนะครับรัสเซีย ยูเครน เยอรมันพร้อมทั้ง ฝรั่งเศสเนี่ย จะไปเจอกัน จะสามารถตกลง ร่าง สัญญาสันติภาพมินสก์ฉบับ 2 ได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมี Minsk Agreement เนี่ยฉบับแรก
ค่ะ
ตกลงกันไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ มีสาระสำคัญ 3 ข้อเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็คือ 1 ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงก็คือฝ่ายกองทัพของยูเครนหรือว่ากองทัพของเคียฟ กับกองทัพของฝ่ายกบฏที่ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านฝ่ายรัสเซียเนี่ยหยุดยิงก่อน ข้อ 2 ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการแลกเชลยกัน
ค่ะ
อย่างไม่จำกัด นะ ข้อ 3 ในบริเวณที่มีการรบพุ่งกันให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยถอนกำลังทหารออกไป เท่าๆกันในระยะที่เท่าๆกันนะ รวมทั้งเอารถถังออกไป พวกรถยานเกราะออกไปและปืนใหญ่นะครับถอยออกไปเพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพ ปรากฏว่า ถึงแม้ว่าจะมีการตกลงกันเซ็นกันไปแล้วนะแต่ก็มีการละเมิดนะฮะ ทั้งสองฝ่ายแล้วนะฮะก็ว่ากันไปนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต่างฝ่ายต่างบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งละเมิดนะก็เลยมีการทำให้มีการ สู้รบพุ่งกัน อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมาและก็ยิ่งจะเลวร้ายนะครับเหมือนกับว่าเป็นการจุดปะทุ สงครามกลางเมืองยูเครนใหม่ในวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมานะฮะทำให้โอ้โหสถานการณ์มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทีนี้ท่าทีของประเทศฝรั่งเศสนี่น่าสนใจมากที่สุดคุณวัชราคงจำได้นะครับฟรองซัวออลองเนี่ยเคย เสนอให้ทางสหภาพยุโรปเนี่ยยุติการ sanction รัสเซียอย่างสิ้นเชิงเลยยุติทันทีเลย
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้ากับรัสเซียหรือว่าหลีกเลี่ยงสงครามระหว่างรัสเซียกับ สหภาพยุโรปนะแต่หลังจากนั้นก็เจอ เหตุการณ์ชาลีเอบโดเราคงจำได้แต่คราวนี้เนี่ยฟรังซัวออลองก็พยายามใหม่นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพขึ้นโดย ได้ยื่นข้อเสนอว่าเขตทางด้านภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน เช่นโดเนสลูกันส์เนี่ยน่าที่จะปล่อยให้ เป็นรัฐอิสระ ปกครองตัวเอง แล้วก็พูดง่ายว่าเคียฟก็อยู่ของเคียฟไป นะแล้วก็ส่วนนี้ก็แยกตัวออกไป ก็ดูว่าข้อเสนอของฝรั่งเศสนี่จะเป็นที่ยอมรับหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไครเมียคงจำได้ใช่ไหมครับแคว้นไครเมียซึ่งเป็น เกาะเล็กๆที่อยู่ทางด้านใต้ของยูเครนเนี่ยก็มีการทำประชามติโหวตอย่างรวดเร็วคุณวัชรา
อืม
ขอออกจากยูเครนหลังจากนั้นก็ผนวกกันเข้าไป เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างรวดเร็วเลยทันทีเนี่ยทำให้สหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งหลักไม่ทันนะครับตกใจกันหมด
ค่ะ
เคียฟก็ช็อกนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถ้าข้อเสนอของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยเป็นผลก็หมายความว่ายูเครนก็จะต้องเสีย แผ่นดินอีกเสียพื้นที่อีกนะครับให้กับกลุ่มกบฏและก็ไม่แน่นะครับกลุ่มกบฏนี้อาจจะโหวตประชามติขอกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอีกครั้งก็ได้พูดง่ายว่ารัสเซีย
ค่ะ
ยิ่งที่จะได้ดินแดนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ แหมแต่ว่า ตอนนี้เรามัวแต่ไปจับจ้องที่มหาอำนาจสี่ประเทศว่าเขาจะคุยกันรู้เรื่องไหมเขาจะจับมือกันได้หรือเปล่าจะหยุดภาวะสงคราม ในภูมิภาคได้หรือเปล่า ปรากฏว่าเรามาดูประเทศเล็กๆอย่างไซปรัสเนี่ยแปลกไซปรัสนี่เคยเจอวิกฤตการเงินมาแล้ววิกฤตการเงินวิกฤตการธนาคารมาแล้วแล้วก็มีการเรียกว่า bail-in รู้สึกธนาคารเป็นแห่งแรกๆมั้งเป็นประเทศแรกๆที่ทำแบบนี้ก็คือใครมาฝากก็มีการไปคิดค่าธรรมเนียมไปลดเงินฝากของผู้ฝากเงินรายใหญ่อะไรพวกนี้เพื่อที่รัฐจะได้มีเงินเนี่ยสำหรับใช้จ่ายปรากฏว่าท่าทีของไซปรัสล่าสุดเนี่ยบอกว่า จะเปิดทางให้รัสเซียเข้ามาใช้ พื้นดินของไซปรัสเนี่ยในกิจกรรมทหารการทหาร
อืม อืม
จะ อยู่ที่ว่ารัสเซียเนี่ยจะมาใช้ยังไงเพราะว่าภายใต้สิ่งที่เขาเปิดท่าทีอย่างนี้แสดงว่าไซปรัสเองเนี่ย
อืม
ก็คงดูอาการของตัวเองได้เหมือนกันว่าภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันพี่เบิ้มทั้งหลายทางฝั่งตะวันตกนี้ทุกคนก็กำลังเอาตัวรอดกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยจะไปพึ่งพาใครได้
ครับ
ถ้าไม่ เปิดทางรอดให้กับตัวเองก็คือว่ายืนทั้งสองขาเลย
ครับก็เป็นข่าวช็อกโลกนะครับถ้าหากว่าไซปรัสเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะครับอยู่ในเขตยูโรโซนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าต้องมาขอพึ่งใบบุญจากทางด้านรัสเซียทางนโยบายทางทหารก็หมายความว่าไซปรัสต่อไปอาจจะนะครับออกจากเขตยูโรโซนด้วยก็ได้นะครับซึ่งอีกประเทศหนึ่งนะครับก็เรากำลังจับตาดูอยู่ว่าก็คือว่าจะยังคงอยู่ในยูโรโซนหรือเปล่าจะหรือว่าจะหันหน้ามา
ค่ะ
ซบ อยู่ในฝั่งของรัสเซียก็คือกรีซนั่นเองก่อนหน้านั้นตุรกีก็มีแนวโน้มอยู่แล้วนะครับว่าจะขอเข้าไปอยู่ในฝั่งของรัสเซียเพราะฉะนั้นเอง การเมือง ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกช่วงนี้น่าสนใจมากๆนะครับถ้าหากว่าติดตามข่าวดีๆนะครับเพราะว่าเป็นการชิงไหวพริบกันชิงพวกพ้องกันนะครับ
ค่ะ
ระหว่างมหาอำนาจทางฝั่งรัสเซียจีนแล้วก็ มหาอำนาจ ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพยุโรปกำลังขับเคี่ยวกันอย่างถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ การประชุม ของผู้นำ4ฝ่ายนะครับที่ กรุงมินสก์นะที่จะเกิดขึ้นนี้ก็จะเป็นนัดชี้ชะตาเลยนะครับว่าอนาคตของยูเครนจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
จะมีสงคราม หรือว่าจะมีสันติภาพเกิดขึ้นครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราใหม่ได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย